ซื้อเดี๋ยวนี้เครายันอูปาเมกาโนจะช่วยแก้วิกฤตแนวรับให้กับทาง Liverpool JK โบนี่แหละหงของจริง เทรนชี้หงสมควรได้เฮนะ Liverpool เฮกันอีกครั้งแนวรุกทำงานบุกกำราบสเปอร์ขยับกลับไปที่ 4
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันทางปีเตอร์ เคราช์นะผมอดีตยิงเสาโทรเลขของ Liverpool นะฮะออกโรงแนะนำทีมเก่ามาว่าต้องรีบซื้อดาโย อูปาเมกาโนกองหลังตัวแกร่งของแอร์แบร์ไลซิกมาช่วยแก้ปัญหาวิกฤตแนวรับโดยด่วนเลยนะ โดยทุกคนบนโลกนี้รู้เหมือนกันหมดว่า Liverpool นั้นจะเป็นต้องซื้อเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เดี๋ยวนี้ฉะนั้นเจอร์เกนคล็อปต้องรีบลุยให้มันจบไปก่อนที่ตลาดจะปิด โดยออกตัวก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยไม่ตำหนิสโมสรเรื่องการจะลุยตลาดซื้อขายนักเตะเพราะตลอด 2-3 ปีหลังสุดนี้พวกเขาทำทุกอย่างที่ดี จนนั้นประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วแต่เนื่องด้วยจากสถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะฮะและก็เรานั้นกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตที่ร้ายแรงในแผงแนวรับฉะนั้นต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนจะสายเกินไปซึ่งผมกล้ายืนยันเลยว่าอูปาเมกาโน่นี่แหละฮะคือหนึ่งในเซนเตอร์ที่เก่งที่สุดของยุโรปในตอนนี้ฉะนั้นเขาสามารถช่วยเราก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาแย่ไปได้อย่างแน่นอน เจอร์เกนคล็อปกุนซือ Liverpool ออกมาคุยโวนะฮะว่าเกมนัดที่ผ่านมานั้นคือผลงานที่แท้จริงของพวกเขา โดยหงส์แดง Liverpool กลับมาคืนฟอร์มด้วยการบุกไปเอาชนะท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ไป 3-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้พวกเขาคนนี้กลับมารั้งที่ 4 มีทั้งหมด 37 แต้มจากทั้งหมด 20 เกม โดยเขาได้บอกว่าผมยินดีเป็นอย่างมากมายนะ มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมการเอาจริงเอาจังอย่างที่พวกเรานั้นคาดหวังเอาไว้เราทำประตูในช่วงเวลาที่เหมาะสมคนที่สมควรทำประตูได้ดีหมดยกเว้นประตูของฝ่ายตรงข้ามเชเคกล่าวผ่าน PT Sport สิ่งที่ผมพูดไว้นี้นะผมไม่ได้เกี่ยวกับรูปทรงหรือผลงานมันเกี่ยวกับว่าเรานั้นคือใครนั่นคือพวกเราโดยเฉพาะในครึ่งหลังมันคือพวกเราจริงๆนะมันคือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ผมจำไม่ได้เลยว่าสเปอร์เนี่ยได้ครองบอลมากนักแต่เราก็ต้องป้องกันได้ดีมากๆเลยนะผลงานที่ดีและผมเห็นหลายสิ่งที่ผมต้องการจะเห็น คุณไม่สามารถแน่ใจได้จริงๆหรอกว่าคุณจะทำประตูเหมือนในครึ่งหลังเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเปลี่ยน2คนแต่แนวรุกของเรานั้นรับมือกับระบบของพวกเขาได้ดีเราเล่นระหว่างแนวและก็ไปรอบๆเลยนะกรอบเขตโทษบ่อยมากกดดันแบบสวนกลับได้ดีเราป้องกันได้สูงมากพอสมควรแต่ก็ไม่สูงมากจนเกินไปนั่นเอง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาของทาง Liverpool ยืนยันมาว่าทีมของตนนั้นสมควรได้3คะแนนกลับออกจากลังสเปอร์อย่างแน่นอน โดยหงแดงกลับมาคืนฟอร์มด้วยการบุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 3-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้พวกเขาเนี่ยกลับมาหลังที่ 4 มีทั้งหมด 37 แต้มจากทั้งหมด 20 เกม เราไม่ต้องการสิ่งนั้นและเราสมควรจะได้มันเราครองเกมเกือบทั้งเกมพวกเขามีประตูที่ถูกปฏิเสธซึ่งบางทีอาจจะเปลี่ยนเกมได้เลยนะเราลงสนามพร้อมกับแผนการซึ่งเราดำเนินการได้อย่างสมบูรณ์แบบและเรานั้นสมควรจะได้3แต้มกลับไป ประตูในเกมแบบนี้เปลี่ยนทิศทางการเล่นฝ่ายตรงข้ามพวกเขาต้องลงมาใส่มากยิ่งขึ้นในครึ่งหลังเราสามารถมองหาพื้นที่ง่ายกว่าเดิมและเรานั้นก็มีโอกาสของเราและก็คว้ามาได้ในบางจังหวะ เรามีปัญหาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะตำแหน่งกองหลังตัวกลางและก็ช่วยอามาติฟเล่นได้ดีจากนั้นนาธาเนียลฟิลิปในครึ่งหลังพวกเขาทั้งสองทำงานอย่างยอดเยี่ยมซึ่งแสดงให้เห็นคุณภาพที่เรามีในสนามโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำประตูและก็ช่วยทีมได้เลยนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปจริงๆเราเป็นทีมเดิมเราเป็นเสมอแบบนั้นเราลงสนามพร้อมกับสภาพจิตใจแบบเดิมเราเคารพคู่แข่งเรามีมาตรฐานในการคาดหวังตนเองเราจะเอาชนะและมันก็คือผลงานทั้งหมดจากนักเตะนั่นเอง หงแดง Liverpool เรียกฟอร์มกลับมาได้แล้วนะฮะในนัดนี้เมื่อบรรดาแนวรุกทั้งฟิมิโน มาเน่ ไล่ถลุงใส่ไก่เดือทองสเปอร์ถึงถิ่นไป 3-1 เก็บ 3 แต้มแรกในรอบ 5 เกมเฮแรกของปี 2021 นี้กลับคืนที่ 4 ในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคืนวันก่อนนะครับผมหงแดง Liverpool ของเรานั้นต้องการจุดนะฮะเปลี่ยนดึงฟอร์มเก่งกลับมาหลังเกมลีกไม่ชนะใครมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปได้แข้งตัวหลักจอร์แดน ฮันเดอร์สัน กลับมายืนกองหลังกันอีกครั้งและลูกใช้สามประสานซาร่าฟิมิโนมาเน่เยือนถิ่นไก่เดือทองฮอตแนม ฮ็อทสเปอร์ที่ร้อนแรงในช่วงนี้โดยโจเซ่ มูรินโญ่ขนตาทั้งเคนซนพังสกอร์เพื่อ 3 แต้มขยับขึ้น top four จนได้ โดยหงแดง Liverpool ได้โอกาสที่ 2 นะฮะเมื่อเทรนต์ อาร์โนลด์วางบอลขึ้นหน้ากรอบเขตโทษเมื่อทางซาดิโอมาเน่กระโดดส่งบอลย้อนไปให้กับทาง Mohamed Salah ตบคืนมาให้เจ้าตัวได้ซัดในเขตโทษด้านซ้ายแต่บอลนั้นหลุดกรอบออกหลังไปซะอย่างน่าเสียดาย ต่อมา3นาทีต่อมาตองกีเอ็มเดเบเล่ลากบอลมากลางสนามแปะสั้นให้กับทางซนฮึงมิน ป้ายไปที่แฮร์รี่เคนแทงทะลุช่องให้กับทางหัวหอกสมขาวหลุดเดี่ยวเข้าไปในขอบเขตโทษ ก่อนจะแปรเรียดส่งบอลเข้าเสียบเสาแรกทางซ้ายตรงตาข่ายทว่า VAR นั้นส่งสัญญาณเป็นลูกล้ำหน้าของซนฮึงมินก่อนหน้านี้แล้ว ทีมเยือนบุกอีกนะผมนาทีที่ 9 นะฮะเมื่อทางเชมิเนอร์จ่ายบอลออกทางซ้ายไปที่ซาดิโอมาเน่บรรจงโยนบอลเข้าเขตโทษด้านขวาเมื่อทางติอาโกอัลคันทาร่าสอดมามงชงเข้ากลางให้กับทางโรเบโตฟิมิโนพยายามเข้าถึงบอลถูกเอริกไดเออร์เหนียวล้มลงไปแต่กรรมการก็ไม่ได้ว่าอะไร หงแดงทักทายนาที 21 นะผมเมื่อทางเจโก้อันคาตาร่าส่งบอลป้ายมาให้กับทางโรเบโต ฟิมิโนที่ถอยต่ำมาเก็บบอลตัดสินใจส่องไกลนอกกรอบเขตโทษบอลเข้าหากรอบแล้วแต่ไปตรงตัวอูโกโยริชนายทวารเจ้าบ้านรับเอาไว้ได้แบบบุญวิด เจ้าถิ่นอาวิดทำได้นาทีที่ 22 นะฮะเมื่อทางซนทึงมินสปีดมาเอาบอลเปิดยาวจากเพื่อนก่อนจะลากหลุดเข้าเขตโทษแล้วก็รีบซัดทันทีทว่าอลิซงเบเกอร์นั้นมือกาวหงแดงเนี่ยไม่ยอมพลาดปิดมุมตะคุบบอลอยู่หมัดพอดีพอดี Liverpool เกือบนำนาที 24 นะฮะเมื่อทางจอแดนฮาร์เดอร์สันกระชากบอลลุยมาถึงหน้าเขตโทษดีดส้นให้ซาดิโอมาเน่ตามรับบอลตอบตบมาที่ Mohamed Salah หยอดบอลเข้ากลางเขตโทษและก็เป็นซาดิโอมาเน่วิ่งมาแย่เท้าจิ้มบอลแต่ก็ยังเจอณัฐวรรณไก่ทองแปะบอลรับเอาไว้ได้ทัน ทีมยอดเยี่ยมชวดนำกันอีกครั้งนะผมเมื่อนาทีที่ 12 นะฮะเทโก้คันตราฉกบอลกลางสนามไหลต่อไปให้กับทางโรเบโตฟิมิโนแต่บอลเร็วเข้าเขตโทษให้กับทางซาดิโอมาเน่โฉบมาแต่งบอลแล้วก็ซัดเต็มแรงแต่อูโกโยริชในด่านเจ้าบ้านยืนใช้มือแปะป้องกันประตูได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน และแล้วนะผมจนได้นะฮะเมื่อทางจอแดนแฮนเดอร์สันนั้นมาทำได้ยอดบอลโด่งกลางสนามที่มาให้ซาดิโอมาเน่ปรีเช็คล้ำหน้าแล้วพักอกเอาบอลลงหนึ่งครั้งในเขตโทษก่อนจะปาดมาที่หน้าปากประตูบอลผ่านทั้งอูโกโยริชและก็เอริกไดเออร์เข้าเท้าโรเบโตฟิมิโนยิงระยะเผาขนไปนะฮะทำให้ Liverpool นั้นออกนำไปลูกแรก 1-0 ในช่วงก่อนหมดครึ่งแรกนั่นเอง ไม่ทันไรนะผมทีมเยือนก็เฮกันอีกครั้งมาอีกเมื่อทางเอนดูโรเบสันนะฮะจ่ายบอลริมเส้นทางฝั่งซ้ายไปที่ซาดิโอมาเน่พลิกบอลก่อนจะเลี้ยงบอลในเขตโทษด้านเดียวกันบรรจงปั่นบอลโค้งอูโกโยริชนายทวารเจ้าถิ่นพุ่งปัดออกไปแล้วทางด้านขวากลับกลายเป็นเข้าทางเทรนซะอย่างนั้นปรีมาหวดส่งบอลเข้าประตูให้กับทาง Liverpool นำไปอีกเป็น 2-0 และหมดไปครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ มาตอนที่ครึ่งหลังนะผมเมื่อทางหงแดงแอบเซ็งนาทีที่ 56 เมื่อทางโรเบโตฟิมิโนลงมาล้วงบอลต่ำแปะสั้นไปให้กับทางจิโก้อัลคันตาร่าจ่ายบอลออกมาทางด้านซ้ายไปที่ซาดิโอมาเน่ลากบอลขึ้นหน้ามาแทงเข้าเขตโทษด้านขวานะฮะเมื่อทาง Mohamed Salah จับบอลหนึ่งครั้งแล้วก็กระทุ้งบอลสลับเท้าแฮร์รี่วิงเข้าประตูไปแต่ว่ามาตินแอตกินสัน กรรมการขอดู VAR แล้วริบสกอร์คืนเนื่องจากบอลไปถูกมือโรเบโตฟิมิโนในจังหวะแรกพอดี Liverpool ทำได้อีกครั้งนะผมเมื่อนาทีที่ 65 นะฮะเทรนสเดอร์อาร์โนเลี้ยงบอลลุยมาทางด้านขวาของสนามลองครอสเข้าไปในเขตโทษยืนทางด้านซ้ายบอลกระดอนพื้นถูกตัวโจโบรดอนเข้าทางปืนซาดิโอมาเน่จัดการยิงแสกหน้าอูโกโยริชในด่านเจ้าบ้านเป็นสกอร์พาหงแดงทิ้งห่างไปเป็น 3-1 หลังจากนั้นไม่มีอะไรเพิ่มเติมจบเกม Liverpool บุกถลุงสเปอร์ไป 3-1 เก็บ 3 แต้มแรกใน 5 เกมลีกเฮแรกของปีได้กลับคืนที่ 4 กันอีกครั้ง ส่วนรายชื่อ 11 ตัวจริงที่ลงสนามในนัดเมื่อคืนนี้ทางฝั่งสเปอร์นั้นก็จะมีอูโกโยริช โจโรดอน เอริกไดเออร์ เบนเดวิส แซโอริเย่ ตองกีเอ็มเนเบเร่ ปีแอร์เอเมริก ฮอยเบิร์ก แมตต์ดูฮอจี้ สตีเวนเบิร์กไวท์ และก็แฮร์รี่เคน และสุดท้ายก็จะเป็นซนฮึงมิน ส่วนทางฝั่ง Liverpool นั้นก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์ เทรนต์เดอร์อาร์โน โจเอลมาเตฟ เจเดนฮาร์เดอร์สัน อันดูโรเบร์สัน จอร์จินโย ไวดุม เจียโกอันคันโตรา เจมิเนอร์ Mohamed Salah โรเบโต ฟิมิโน และก็ซาดิโอมาเน่นั่นครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนนะฮะ